สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสองสามสี่บารมีบอนมีบอนสีสวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆมีค่าจัดส่ง ห้าสิบบาทเนาะแต่ถ้าสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม สนใจโทรศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดนะครับผมมาจ้ามาจ้ามาครับพี่ๆมาแวะชมบอนสีสวยๆนะครับผมถูกใจค่อยจัดนะพี่เล็งไว้เล็งไว้ชอบต้นไหนจิ้มเลยจ้ะ ของแท้ของแท้ตรงปกนะครับผมต้นนี้ เป็นลูกไม้ผ่าใบไผ่ออกด่างม่วงนะครับพี่ตอนนี้มีเจ้าเข้าเจ้าของเรียบร้อยนะพี่มีพี่สาวสุดสวยที่อยู่ทางภาคใต้นะครับ รับน้องไปดูแลแล้วสองต้นนี้นะครับรอ จัดส่งนะพี่หมดแล้วใบไผ่ม่วง ใบไผ่ออกเนี่ยเห็นไหมออกด่างออกม่วงนะครับพี่ด่างม่วงเนาะช่วงนี้เขาว่าไม้ม่วงกำลังจะมาพี่เป็นไม้ด่างสีใหม่แล้วกันที่ยังมีน้อยมากในตลาดนะพี่นะมีน้อยมากไม้ไม้ม่วงไม้ม่วงด่างม่วงนะครับพี่ นี่แล้วก็ต้นนี้เนาะไปแล้วนะพี่สองต้นนี้ไปแล้วเนาะอ่ะแบ่งมณีล้อมเพชรครับกระถางหกนิ้วครับพี่ มณีล้อมเพชรกระถางหกกระถางหก กระถางหกไม้แยกหน่อนี่ มณีล้อมเพชรกระถางหกไม้แยกหน่อใบใหม่เปิดด่างทองสวยมากครับพี่ใบใหม่เปิดด่างทองสวยมากไม้หน่อมณีล้อมเพชรกระถางหกนิ้วสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ สี่ร้อยห้าสิบมาเปิดใบใหม่นะสวยเลยสวยเลยใบใหม่ใบรองสวยมากมณีล้อมเพชรกระถางหกนิ้วนะครับกระถางหกสี่ร้อย ห้าสิบบาทนี่ไซส์ใหญ่ๆตั้งแม่เลยกระถางหกนิ้วครับพี่มณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมนะครับหน้า original เนาะหน้าดั้งเดิมสี่ร้อยห้าสิบสวยมากครับพี่ด้านนี้เป็น เทวีสุริยาแผงครับพี่เทวีสุริยาแผงพร้อมหน่อสองหน่อนะครับพร้อมหน่อสองหน่อนะครับเทวีสุริยาเนาะหน้าแผงหลอดใหม่หลอดใหม่ต้นแม่สวยออกมาเลย ด่างเหลืองๆสวยๆจากกระดูกเข้มมากเทวีสุริยากระถางหกครับพี่กระถางหก ไม้หัวพร้อมหน่อหนึ่งพันสองร้อยครับเทวีสุริยาเนาะไม้ใหม่ไม้ใหม่ นี่ด่างเหลืองทอง สวยเลยถ้าหน้าดั้งเดิมเขาจะเป็นด่างชมพูนะมีพื้นใบเขียวด่างชมพูเนาะอันนี้พื้นใบเขียวด่างเหลืองนี่คือเป็นออกออกเป็นหน้าแผงนะครับเรียกเป็นหน้าแผงเนาะ เทวีสุริยากระถางหกนิ้วครับพร้อมหน่อสองหน่อสวยๆหนึ่งพันสองร้อยบาทครับพี่ ด้านนี้เป็นแสนสรานลมรอน้องฟื้นสักหน่อยรอน้องฟื้นจับมาอัพกระถางนะพี่เนาะต้นนี้เนาะตอนแรกอยู่ในกระถางสี่ดินบูดหมดแล้วจับมาอัพกระถางรอน้องฟื้นสักหน่อยใบกลมป้ายสวยแสนสรานลมนะพี่เป็นไม้ทำยากอีกต้นเพราะว่าให้หัวน้อยให้หัวน้อยแล้วผ่า ผ่าแล้วมันไม่ค่อยขึ้นพี่ไม่เน่าแต่ไม่ขึ้น แปลกอารมณ์เดียวกับพวกสยามเลย <laughs> ทำค่อนข้างยากเนาะแสนเอ่อแสนสรานลมนะพี่เนาะ ถัดมาด้านนี้ครับพี่ ศิราหุ้มทองหน้าทองสวยๆแบบนี้ครับพี่ศิราหุ้มทองสามร้อยบาทครับกระถาง ห้านิ้วกระถางห้าศิลาหุ้มทองหน้าชมพูทองใบนี้ชมพูนะพี่เนาะใบนี้ใบใหม่ เปิดทองสวยเลยสามร้อยบาทครับศิลาหุ้มทองหลอดใหม่มาละจ้า สามร้อยบาทนะครับศิลาหุ้มทอง แล้วก็มีต้นนี้ต้นหนึ่งศิลาหุ้มทองสามร้อยนะครับพี่สามร้อยเนาะ นี่ ต้นเนี้ยต้นเนี้ย ผมแนะนำต้นนี้เลย <laughs> ใบที่มือผมแตะนี่คือใบใหม่ล่าสุดสวยมากจริงครับพี่ ด่างแบบ สวยอ่ะสวยเลยอ๋อทองเนาะ ด้านนี้เป็นลูกไม้ผ่านะพี่ลูกไม้ผ่า ด่างออกทองเหลืองทองเม็ดชมพูนี่เป็นลูกไม้ผ่าครับกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว สี่ร้อยบาทครับลูกไม้ผ่าด่างสวยเหลืองออกทองเลย นี่ สี่ร้อยบาทด้านนี้เป็นหน้าเมืองนนท์หน้าแผงครับ กระถาง ห้าจุดห้า เช่นกันหน้าสวยมากสามร้อยบาทครับณเมืองนนท์แผงเนาะ ถัง ห้าจุดห้า ครับพี่ นี่ ห้าจุดห้า หน้าสวยสวยจัดตัวนี้ ด่างฮาร์ปครึ่งใบใหม่มาและจ้านี่ใบใบนี้ฮาร์ปครึ่งเลยนี่ใบล่าสุดเนาะหลอดใหม่มาแล้ว สามร้อยบาทครับหน้าเมืองนนท์ แผงสวยจัดแผงสวยจัดอ่ะองค์หญิงอนันต์ องค์หญิงอนัญญาพนาวันครับพี่องค์หญิงอนัญญาพนาวันต้นนี้สองร้อยห้าสิบครับกระถาง ห้าจุดห้า ใบใหม่กำลังกลางป้ายสวยแจ่มๆนี่หวานๆครับพี่ใครสายหวานเนาะ ป้ายชมพูเม็ดชมพู ป้ายทุกใบครับพี่นี่ใบใหม่กำลังจะกลางจะองค์หญิง อนัญญาพนาวันนะครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทครับกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ถัดมาด้านนี้เป็นไม้ป้ายไม้เก่าหน้าเก็บจำนวนน้อยที่ไม่ค่อยมีใครทำมันบ่อยครับพี่ เถนกวาดเถนกวาดเถนกวาดนี่ แจ่มมากแจ่มมากเถนกวาดสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ป้ายแจ่มๆกันเลยจ้ะป้ายแจ่มๆกันเลย เถนกวาดป้ายนะครับพี่เถนกวาดเนาะนี่ป้ายแจ่มๆกันเลยสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่เถนกวาด นี่ เป็นบอนมีแข้งนะครับพี่เป็นอยู่ในตระกูลบอนกาบเนาะมีแข้งแล้วก็ป้ายขึ้นใบสวยๆแบบนี้ เถนกวาดสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่สวยๆกันทุกต้นเลยด้านนี้ใบกลม ใบกลมกันบ้างใบกลมด่างเหลืองครับพี่ใบกลมด่างเหลืองหยกจักรพรรดิครับหยกจักรพรรดิสี่ร้อยห้าสิบนะครับ สี่ร้อยห้าสิบกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วหยกจักรพรรดิใบกลมด่างเหลืองครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาท โตมาสวยมากอันนี้เห็นไหมแววดีตั้งแต่น้อยแล้วพี่โตมาสวยมาก สี่ร้อยห้าสิบนะครับหยกจักรพรรดิ ใบกลมด่างเหลืองสวยครับพี่ด่างเหลืองสวยเลยอ่ะ ด้านนี้ รัชโลธรหน้าดั้งเดิมนะพี่หน้า original เนาะรัชโลธรกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะรัชโลธรใหญ่ๆกระถาง ห้าจุดห้า เช่นกันครับพี่ นี่ สามร้อยห้าสิบหน้าหวานๆเลยหน้าดั้งเดิมนะครับมีหน้าดั้งเดิมกับหน้าแผงเนาะหน้าแผงวันนี้เพิ่งจะแพ็คไปว้าวมากครับพี่แต่หน้าดั้งเดิมก็สวยไม่แพ้กัน สามร้อยห้าสิบครับรัชโลธรรัชโลธร ด้านนี้ดาราเดี๋ยวเลี้ยงดูฟอร์มเขาหน่อยนะพี่ พามาจากแม่เรกาซี่เนาะพามาจากแม่เรกาซี่เดี๋ยวเลี้ยง ดูหน้ากันสักหน่อยหนึ่งดาราอ่ะปล่อยต้นนี้ครับพี่เทวีสุริยาครับ มีหน่อน้อยๆมาแล้วประมาณสักหนึ่งผมสองหน่อเลยพี่เนาะต้นนี้ เทวีสุริยาเทวีสุริยา คุ้มๆครับพี่ หน่อประมาณสามนี่ใบใหม่ต้นแม่เห็นไหมกำลังกลางครับพี่สวยมากเลยด่างออกมาแล้วแจ่มๆหกร้อยบาทครับเทวีสุริยา หน้าหวานๆครับพี่หกร้อยพร้อมต้นน้อยๆไปเลย ซื้อหนึ่งหนึ่งกระถางได้ประมาณสี่ต้นนะ <laughs> คุ้มมากตัวนี้อ่ะหกร้อยบาทครับเทวีสุริยาครับพี่เทวีสุริยาเนาะ สวยๆด้านนี้ไม้ใหม่ชื่อว่า เก้ากะลัดนะพี่เก้ากะลัดนะครับเก้ากะลัด ไม้ใหม่ ด่างสวยเม็ดแจ่มครับพี่เก้ากะลัด สี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเนาะเก้ากะลัดเก้ากะลัด แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรัชโลธรหน้าดั้งเดิมนะครับพี่เนาะหวานมากหวานมากรัชโลธรกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่รัชโลธรหน้าดั้งเดิมสามร้อยห้าสิบบาทครับ ด่างสวยๆแจ่มๆนี่ไม้ใหม่กำลังกลางนะครับอ่ะ ถัดมาด้านนี้มี อ่าละ ตัวนี้ตัวนี้เห็นนะเห็นนะ ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ด่างเหลืองทองสวยอารามแท้เลตะลึงหลอดใหม่มาละจ้ากระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะพี่ทศกัณฐ์หน้าทองครับทศกัณฐ์หน้าทองของแท้ของแท้นี่ด่างเหลืองทองสวยอารามงามแท้เลตะลึงฮันแน่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับพี่ทศกัณฐ์หน้าทองนะครับทศกัณฐ์หน้าทอง ห้าจุดห้า นิ้ว ทศกัณฐ์หน้าทอง นี่ไม้แรที่แปลว่าแรจริงๆนะพี่แบบนี้เหลืองทองสวยเลยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับทศกัณฐ์หน้าทองนะครับ ตอนนี้อมร อมรรัตนโกสินทร์อมรรัตนโกสินทร์กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว อมรรัตนโกสินทร์ติดด่างนะพี่ด่างน้อยแต่ด่างนะแบบนี้ด่างโตไวครับพี่อมร อ่า อมรตัวนี้เอาห้าร้อยห้าสิบครับพี่ห้าร้อยห้าสิบบาทอมรรัตนโกสินทร์นะครับห้าร้อยห้าสิบ นี่กระถาง ห้าจุดห้า ด่างน้อยโตไวด่างเยอะโตช้าแต่ได้ความสวยครับพี่แต่ด่างน้อยนี่คือได้ความโตเดี๋ยวโตไวพุ่งปิดปิดแน่นอนห้าร้อยห้าสิบนะครับ อมรเนาะตัวนี้ก็จะมีพวกอ่าเป็นหยกจักรพรรดิหยกจักรพรรดิด่างเหลืองใบกลมครับพี่สวยกระถาง ห้าจุดห้า สี่ร้อยห้าสิบ ด้านนี้รัชโรธร รัชโรธร รัชโรธรสามร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็มา อ่าไม้ใหม่ สักต้นต้นนี้ ด่างเทพเลย มหาสิทธิโชคครับพี่เจ็ดร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว มหาสิทธิโชค ด่างสวยแจ่มแจ่มจึ้งจึ้งไม้ใหม่เจ็ดร้อยบาทครับมหาสิทธิโชคนะครับ ด่างเสถียรมากผมบอกเลยไปนะสามใบติดติด มีด่างด่างคือไม่ได้ด่างเผือกไม่พี่แบบนี้คือด่างติดเขียวนี่ครับเขาเรียกว่าด่างเสถียรเนาะคือ น้องโตไวปกติครับพี่ไม่ต้องกลัวแบบว่าเอ้ยด่างเยอะแบบนี้จะโตช้าไม่ครับพี่มีติดเขียวๆแบบนี้ทุกใบด่างเสถียรเลย นิ่งๆเลยครับตัวนี้เจ็ดร้อยบาทมหาสิทธิโชคกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า ด้านนี้ฟอร์มกอ เบญจรงค์น้ำทองไม้แยกหน่อที่มีหน่อพุ่งขึ้นมาแล้วอีกต้นมีสองต้นในกระถางเลยครับพี่ เบญจรงค์น้ำทองสามร้อยห้าสิบบาทครับกระถางหกนิ้ว สามร้อยห้าสิบเบญจรงค์น้ำทองนี่หลอดใหม่แจ่มมากเหลืองออกมาเลย ด่างเหลืองแจ่มออกมาเลยสามร้อยห้าสิบนะครับต้นนี้เนาะที่มือผมจับที่ผมถืออยู่ นี่ฟอร์มกอฟอร์มกอไม้หน่อมีสองต้นในกระถางครับพี่ สามร้อยห้าสิบ มีสีกาญจนาภิเษกด่างป้ายชมพู ขอบทองสีกาญจนาภิเษกสี่ร้อยห้าสิบครับกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า ด่างอ่าป้ายชมพูขอบทองเลยขอบใบครับพี่ขอบใบเหลืองทองสวยๆครับพี่สี่ร้อยห้าสิบสีกาญจนาภิเษกใบกลม สวยๆจ้ะ มีต้นนี้หางหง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 เมื่อกี้ไม่ได้ขึ้นนี่หางหง หางหงสามร้อยห้าสิบบาทครับกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วหางหงเดี๋ยวโตมามีเหลืองมีด่างชมพูสวยมากพี่เล็กๆเขาจะด่างขาวแบบนี้ก่อนเนาะ เล็กๆด่างขาวแบบนี้ก่อนโตมามีเหลืองมีชมพูสวยมากหางหงครับพี่ หางหงหางหงสวยมาก อันนี้เป็น อ่าเจ้าสาวกระถางหกเจ้าสาวป้ายสวยเจ้าสาวใหญ่เจ้าสาวใหญ่กระถางหกสามร้อยห้าสิบครับพี่ใหญ่ใหญ่อายกให้ดูใหญ่มากนี่ เจ้าสาวใหญ่เจ้าสาวใหญ่ เจ้าสาวไม่เล็ก <laughs> เจ้าสาวไม่เล็กนะจ๊ะเจ้าสาวใหญ่สามร้อยห้าสิบครับพี่ ใครหาอยู่จัดเลยหลอดใหม่มาเลยจ้าหลอดใหม่มาจ้าสามร้อยห้าสิบ เจ้าสาวสวยๆครับสวยๆแล้วก็ต้นนี้ชื่อว่าเพชรฉลองขวัญไม้ใหม่ด่างเหลืองครับพี่เพชรฉลองขวัญเพชรฉลองขวัญหกร้อยบาทครับกระถางหกเช่นกันเพชรฉลองขวัญด่างเหลืองสวยๆครับพี่ต้นใหญ่กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วอ่ะ เดี๋ยวผมดูฝั่งนู้นกันบ้างผมขอปิดตู้สักครู่นะครับพี่แดดแดดมาเนาะแดดมา เดี๋ยวพาไปดู ตู้นั้นหน่อย เดี๋ยวงับก่อนงับก่อน อ่ะดูตรงนี้กันหน่อยตรงนี้ก็ มีตรงนี้เหลืออยู่ต้นหนึ่งอ่าต้นใหญ่ๆ ไม้ใหม่ใบกลมด่างประครับ ม่านเมคาครับพี่ม่านเมคากระถาง ห้าจุดห้า นิ้วม่านเมคาสี่ร้อยบาทครับใบใหญ่ด่างประครับต้นใหญ่มากเดี๋ยวผมผมเอื้อมถึงไหมเนี่ย เดี๋ยวนะพี่อึ๊บอ่ะนี่ ให้ดูความใหญ่ครับพี่ม่านเมคา นี่เปิดด่างสวย มีอยู่ตรงนี้มาสักสามสี่ต้นไปหมดแล้วนะพี่ เหลือน้องไว้ตรงนี้ต้นหนึ่งอ่ะใครรับน้องไปดูแลจัดครับพี่ม่านเมคา ไม้ใหม่ด่างประคาบสวยมากครับพี่ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้แบ่งให้เลยสี่ร้อยครับพี่ สวยมากนี่ม่านเมคาใบดกครับพี่ใบดกใบแข็ง การแข็งไม่ต้องค้ำเลยไม่ต้องค้ำเลยนะครับ ม่านเมคา อันนี้พันขุนผากระถางหกนิ้วไม้ใหม่ กระดูกม่วงด่างขาวเดี๋ยวโตมามีด่างแดงสวยครับพี่ ด่างขาวใบนี้ออกเหลืองแล้วก็จะมีด่างแดงกระดูกม่วงเข้มสวยนะพี่ชื่อว่าพันขุนผา ไม้ใหม่แบ่งหนึ่งพันสองร้อยบาทครับพี่นี่หลอดใหม่มาแล้วจ้า ด่างสวยออกมาเลย กระดูกม่วงนะพี่แล้วก็ขอบใบม่วงนะขอบใบม่วงไม้ม่วงกำลังมาแรงจ้ะต้นนี้ไซส์ฟอร์มสวยๆเลยหนึ่งพัน สองร้อยบาทครับพี่หนึ่งพันสองร้อยบาท แล้วก็จะมีตรงนี้ใบหอกใบหอกไม้ใบหอกลูกไม้ผ่าใบหอกด่างแดงนะครับพี่สวยๆสี่ร้อยบาทกระถางห้านิ้วครับนี่ ลูกไม้ผ่าใบหอกด่างแดงนะครับใบแดงเดี๋ยวโตมามีด่างทองครับพี่เดี๋ยวเปิดหน้าทองด้วยสวยมากจริงๆ จะหมดรุ่นแล้วลูกไม้ผ่าใบหอกสี่ร้อยบาทครับ สี่ร้อยบาท แล้วก็มีไม้เก่า ตรงนี้ครับพี่ชื่อว่าพี่เพกครับเป็นน้องของทศกัณฐ์เนาะไม้เก่าตับรามเกียรติ์ นี่กัดสีเริ่มกัดชมพูแล้วสวยๆนะ พี่เพกพี่เพกครับพี่แบ่งสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่เพกไม้เก่า น้องทศกัณฐ์เป็นยักษ์เนาะเป็นยักษ์ เป็นน้องของทศกัณฐ์นะพี่เป็นเป็นอ่ากลุ่มตับรามเกียรติ์ ยักษ์พี่เพกครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทเม็ดสวยๆเริ่มกัดชมพูแล้วแจ่มๆครับพี่ด้านนี้ไม้แยกหน่อเพชรบ้านปทุมสามร้อยบาทครับไม้หน่อไม้หน่อ เพชรบ้านปทุมนะพี่เดี๋ยวให้ดู ถามคำว่าไม้หน่อเขามีหน่อมาเร็วแบบนี้ผมให้ต้นเนี่ยอย่างต้นเนี้ย เนี่ยอะ มีหน่ออันนี้คือหน่อครับพี่ต้นหน่อนะ คือต้นแม่เนี่ยต้นใหญ่ต้นใหญ่เนี่ยเป็นไม้หน่อแยกมาทีแล้วก็มันผมปาดติดเขี้ยวเนาะปาดติดเขี้ยวมาเขาเลยให้หน่อเร็วแบบนี้จัดให้เลยครับพี่สามร้อยบาท เพชรบ้านปทุมได้ไปพร้อมหน่อเลย แต่ว่าสองต้นนี้ก็แยกมาเหมือนกันแต่หน่อยังไม่มาครับพี่แต่สวยเดี๋ยวหน่อก็ตามมาไม่นานครับพี่ เลี้ยงอีกแป๊บเดียวเลี้ยงอีกแป๊บเดียว นี่เพชรบ้านปทุมสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วก็ฉัตรธินกร ฉัตรธินกร ใบกลมด่างสวยๆแบบนี้ครับพี่ใบกลมฟอร์มสวยมาก ใบแข็งก้านแข็ง สามร้อยบาทครับพี่ฉัตรธินกรเดี๋ยวหน่อก็มาครับตอนนี้เหมือนกัน ไม้เลี้ยงรุ่นรุ่นรุ่นเพชรบ้านปทุมเลย ตัวนี้ฉัตรธินกร นี่ใบกลมด่างสวยไม้ชอบแดดเลี้ยงยิ่งอัดแดดยิ่งเข้มยิ่งแดดแรงยิ่งสวยครับตอนนี้แนะนำเลยครับพี่สามร้อยบาทครับฉัตรธินกร นี่ สามร้อยบาทฉัตรธินกรใบกลม สวยๆจ้าสนใจโทรศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดนะครับสามต้นส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดและฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ